สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
พวกัเรานะครับผม
บ
Four of Fun
Today ranking
แรงจริงไป
Woohoo Yes sir
หลังจากที่สิบดับคราวที่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเรากลับมาแล้ว
กำลังสนุกสนานเลยทีเดียวเชียว
เขาเรียกว่ายอดวิวเนี่ยเอ้ยเป็นที่น่าพึงพอใจและวันนี้เนี่ยเรากลับมากับสิบดับนักแสดงมาสค์ไรเดอร์ที่ตีบทได้แตกมาก
แต่ละคนเนี่ยเล่นสมบทบาทอย่างแน่นอน
อ่ะจะเป็นใครกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่า ไปอันดับสิบครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
รวมหัวทั้งแม่ลูก
หลังจากที่ไทงาเนี่ยต่อสู้แพ้วาตารุมาว่ะเพราะว่าวาตารุเนี่ยเขาเป็นเอ่อคิบะ
อ่ะ
Emperor Form ที่แข็งแกร่งมาก
และเขาได้ขึ้นเป็นราชาแล้วอ่ะ
แล้วไทงาจะไม่เหลืออะไรกูเป็นพี่ชายนะเว้ยกูต้องไปบอกแม่แล้ว
เออ ครับ
แม่แม่ต้องยกดาคิบะให้ผมนะคุณแม่คุณแม่ทำแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้ลูกลูกมันยังอ่อนหัดเกินไป
ทำไมคุณแม่ทำแบบนี้คุณแม่รักวาตารุมากกว่าผมอะ
ไม่ไทงะฟังก่อน
อี อีกอลี เรียบร้อย ตาย เขาเรียกว่าฆ่าแม่เสร็จแล้วดาคิบะต้องมาแล้วชอบมากลูกฆ่าแม่เนี่ยชอบมาก้
อ๋อ โอ ย
เนี่ยเขาเรียกบทสมจริงแต่ว่าหารู้ไหมว่าไอ้ที่เขาแทงนั้นเป็นแค่การแสดง
มันแสดงมันแทงแม่หลับแล้ว
แม่เขาเรียกว่าเขาแกล้งหลับ
อ๋อ
ที่เขาอยากจะยกดาคิบะแต่ว่าเขาไม่รู้จะพูดยังไงดีเอออันดับเก้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอ้แจ๊ด
อ๋อครับ ปวดแสบปวดร้อน
หลังจากที่ดันครุโตะเนี่ยต้องแปลงร่างเป็นเกนมุซอมบี้และ
อ่าครับ
เพื่อไปต่อสู้กับเอมูแต่ว่าฝั่งคุณหมอเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าเอมูเนี่ยเขาใช้เลเวลเก้าสิบเก้า
โอ้มันโหดกว่ากันเยอะ
แล้วก็ทำให้ดันครุโตะเนี่ยไม่สามารถแปลงร่างได้แล้วกดกระชับไม่ได้แล้ว
อะไรเนี่ย
คุณแพ้แล้วคุณดัน คุณน่ะเป็นอาชญะด้านเกมแต่คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะเข้าใจไหมผมมันนับถือในตัวคุณนะแต่สัตว์มันต้องตายแล้วเอาละ พวกแกเนี่ยแกล้งคนแก่ดีนักเฮ้ย คนแพ้เกมต้องโดนแบบนี้ มึงดูไว้ มึงอย่าแพ้เกมอีก เอาละชีต ตายซะ
ไม่ ฉันไม่อยากตาย
คุณต้องตายไอ้สัตว์กระจอกเกินไป
ฉันไม่อยากตาย
โอ้ยน่ากลัวเหลือเกินอ่ะเขาเป็นอะไรเนี่ยเขาเป็นโรคเรื้อน
ไอ้เหี้ยมึงไปดูมิสล่าไป
เป็นไรอ่ะ
ฉันคือพระเจ้าไม่แน่
อันดับแปดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
อยากเป็นนักเลง
หลังจากที่เลียวทาโร่เนี่ยเขาเป็นเด็กหนุ่มที่โชคร้ายซะเหลือเกิน
เขาไปทำอะไรมาก็โดนกระทืบโดนเละหมด
แต่ว่าอยู่ดีเนี่ยเขาก็มีมนุษย์ทรายเนี่ยเข้ามาจะมาขอพรกับเขา
ไอ้ แต่ว่าเขาไม่เห็นไง
ขอพรที่อะไรเขามาทำสัญญากับเขาหลังจากนั้นเนี่ยเรียวทาโร่เนี่ยก็โดนพวกกุ้ยหาเรื่องว่ะเฮ้ย
อ่า
ไอสัตว์นี่มาจากไหนเนี่ยฮะ มึงรู้ไหมมาผ่านมาแถวนี้เนี่ยต้องเก็บค่าคุ้มครองถนนกู
ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นอ่ะคุณอะไรอ่ะ
มึงต้องรู้ดิเนี่ยมึงดูถนนไหมเขาเขียนชื่อกูเอาไว้ไอ้สัตว์มึงต้องจ่ายตังค์มา
ไม่จ่ายเว้ย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรียวทาโร่ก็เกิดอาการแปลกๆว่าตาเขาเหลือกผมเขาฟูขึ้นแล้วหน้าอกเนี่ยเขายัดอะไรก็ไม่รู้และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไล่กระทืบพวกเหล่ากุ้ยเนี่ยพวกกุ้ยเนี่ยจนเละเทะเปื้อนเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย
อ่ะ โอ้โห อ่า ท่าไม้ตายของฉัน เฮ้ยพอได้แล้วเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้เนี่ยไม่ได้เลย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยชีโร่
อันดับเจ็ดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
จมูกบานแล้ว
หลังจากที่ Kamen Rider กีเนี่ยพ่ายแพ้ต่อลูกน้องของตัวเองและ
อ่าครับ
และแต่ว่าเขาก็ต้องตายแล้วล่ะเขาตายไปเลย
อ่า โอ้โห
จนทำให้คุณมิโซระเนี่ยเขาเนี่ยเดินขาทางมาเลยเพราะว่าเขาเนี่ยโดนเกี่ยวมา เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ไอ้อะไรอ่ะ
กีตายแล้ว มาสเตอร์โผล่มาเลยสวัสดีจิน
เฮียอะไร
เป็นไรอ่ะ
โกรธโกรธมาก คืออีโวโต เขาเขาจงใจถุยน้ำลาย อันนี้เรื่องจริง
อันดับหกครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
มันยื้อไม่ได้แล้ว
หลังจากที่เรนเนี่ยต้องมาตัดสินกับโอดินแล้วเพื่อจะให้ขอพรให้ได้สักทีหนึ่งแต่ว่าโอดินเนี่ยช่างแข็งแกร่งซะยิ่งกว่ากระไร
อ่าครับ กระทืบเลนยับเลยนะ
เรนเนี่ยสู้ไม่ได้เลยแต่ว่าทันใดนั้นเนี่ยยูอิก็โผล่ขึ้นในจิตใจของคาซึมิชิโร่
คาซากิชิโร่
ยูอิน้องอย่า
ไม่พี่หนูไม่ภูมิใจกับพี่หรอก
น้องไม่ได้เนี่ย กระจกแตก ไรเดอร์คนสุดท้ายคือนายไรเดอร์คนสุดท้ายคือนาย
โอ้โห
อันดับห้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ถึงเวลาอ่าผงาดคำโลก
หลังจากที่ชวอตเนี่ยทำการต่อสู้กับพวกเราไรเดอร์แล้วแต่ว่าสุโคโยมิเนี่ยต้องมาภักดีกับตัวพี่แล้วเป็นลูกน้องกูสัญญาด้วยเกียรติของลูกหมา
สัญญาค่ะพี่ด้วยเกียรติของลูกหมา
จังหวะหัวเราะเขาดีมากหน้าตาเขาไปหมดเลยอันดับสี่ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอสัตว์แจ๊ด
เออ ไม่จำไม่ได้แล้ว
หลังจากที่อนาเธอร์ริวงาเนี่ยทำการต่อสู้กับ Kamen Rider เกตแล้วก็วอตว่ะ
อ่า
พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเกตเนี่ยเริ่มชักจะไม่ไหวแล้ว
โอ้
เขาโดนพลังโจมตีกลับจนทำให้เกตเนี่ยต้องนอนสิ้นสภาพแล้ว
เก
นี่นาย
ส อือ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 
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโซโกะก็โผล่ขึ้นมาว่ะไอสัตว์ตายได้ก็ดี อันดับสามครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ต้องเล่นแบบนี้
หลังจากที่กลุ่มไรเดอร์เนี่ยทำการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดว่ะแต่ว่าพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยรู้สึกว่าคุณทาจิบาน่าเนี่ยเริ่มชักจะอ่อนล้าอ่อนเพลียเหลือเกินเพราะเมื่อคืนนี่หนักมากจนสำนักงานเนี่ยต้องดูเลยว่า
อ่ะ
พลังงานของกาเรนเนี่ยชักไม่ไหวแล้วแล้วก็โดนสัตว์ประหลาดเนี่ยเอาดาบฟาดจนเข็มขัดหลุดออกจากตัวจนทำให้คุณทาจิบาน่าเนี่ยเริ่มชักจะเพลี่ยงพล้ำแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วตัดจบไปเลยอันดับสองครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ความหวังของหมู่บ้าน
หลังจากที่เกิดการปะทะระหว่างกลุ่มสมาร์ทเบย์และกลุ่มชาวบ้านแล้ว
อ่าครับ
แต่ว่าพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยรู้สึกว่ากลุ่มของอันเฟนอกเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะโหดมากคุสกะก็โผล่ขึ้นมาด้วยคุสกะ อืมเฮ้ย แปลงร่าง โคพีช
มาสู้กัน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ย่า อันนี้คือเปิดให้เขาไปดูเอง
หลังจากนั้นเนี่ยไซก้าเนี่ยมันโหดเกินไปว่ะจนทำให้คุสกะเนี่ยพ่ายแพ้ไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุสกะไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วเขาเลยไปเขี่ยก้อนหินเล่นข้างๆ
อ่า สุดท้าย นายแค่มนุษย์ธรรมดาเฮ้ยเจ้า
แล้วเดินจากไป
ส่งเข็มขัดศักดิ์สิทธิ์มา เรียบร้อยแตกไปหนึ่งน้ำ
ไม่เขาตายอันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนเป็นซีรีส์เรื่องอะไรก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ขาดไปคงเงียบน่าดู
หลังจากที่คุณหมอเนี่ยสามารถเอาชนะโครนอสไปได้แล้วและโครนอสเนี่ยต้องมาตายไอ้สัตว์ต้องมาตายอีกแล้ว มึงเป็นควยอะไรไอ้สัตว์ บอกให้มึงไม่ต้องจัดอันดับสิบอันดับอ่ะมึงจัดมาได้เก้าอันดับ
เออ คืออันดับ
อันดับหนึ่งไม่ต้องลุ้นเลย
คือเขามาแน่นอน
มึงล็อกไว้เลยอะกูเนี่ยอันดับหนึ่ง
คราวที่แล้วคุณโชว์เท่ไปแล้วไง
ให้อะไรกูไม่ตายและรอบนี้นะไอสัตว์ฉากตีระบบแตกแล้วกูตีบทแตกยังไงมึงเห็นไหมกูยิ้มตอนจบเนี่ย มึงบ้าหรือเปล่า มึงอะแกล้งกู
เฮ้ยเขาชอบไอ้คุณเด้าพื้นโชว์ดิ
กูไม่ทำ
โอ้ย
กูไม่เล่นกับพวกมึงแล้วไอสัตว์พวกมึงกลับบ้านไปเลย
เอาอีกแล้วอ่ะคราวที่แล้วคุณก็ไม่ตายนะ
เมื่อว่าทำไมฉากกูเนี่ยเท่ๆเยอะแยะกูตายมึงมีความสุขใช่ไหมกูไม่เด้าด้วยมึงต้องมารอ เอารอเฮียอะไรอะปิดคลิปดิ
โอเค
ปิดคลิป
อ่ะปิดคลิปไปปิดคลิปเลยปิดคลิปเลยเพราะอารมณ์ไม่ดีแล้ว
อ่ะก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการจัดอันดับสิบอันดับฉากตีบทแตกของมาร์คไรเดอร์เป็นยังไงไอ้แจ๊ด
หลายคนก็จะสนุกสนานนะฮะแล้วก็อาจจะอาทิตย์หนึ่งก็ก็ซึมๆหน่อยแล้วกัน
โอเค
ถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วย
ครับผม
ถ้าเกิดไม่ชอบต้องทำยังไง
กดอะไรกันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณแจ็คกันไปว่าเอ้ยเสื้อหนังหมาหมดยังวะพี่
เหลือน้อยมันเหลือ สอง เอ็กซ์ แอล กับ เอ็กซ์ แอล ไงอย่าให้ซื้อไปเถอะใส่ไม่ได้ก็ช่วยกันซื้อไป
ครับผม
อ่ะแล้วถ้าอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับพวกเราเนี่ยไปที่อะไร
Facebook Fanpage โฟฟันคลับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะฮะมึงให้เขารอได้ไงวะ
ตอนนี้ผมเนี่ยผม ทั้งลงคลิปในเพจก็ไปดูด้วยทำ Movie Dog ก็ไปดูด้วยช่วยกันติดตามทุกช่องทางนะสนุกสนานแน่นอน
อ่ะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ